สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับช่องพีแอนด์ที เกษตรพอเพียงอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาไปร่วมทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกมื้อหนึ่ง ซึ่งจะในฮีต 12 ซึ่งตรงกับฮีตที่ 8 นะครับ คือวันอาสาฬหบูชา ก่อนที่เราจะเข้าพรรษานะครับ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 1 เดือนสิงหาคม แต่ว่าถ้าปีใดนะครับที่มี 8 สองหน เพิ่นจะเลื่อนไปเป็นเดือน 8 เดือนที่ 2 นะครับ ความสำคัญของวันอาสาฬหะนะครับ ก็คือมื้อนี้เป็นมื้อที่ศาสนาพุทธนะครับ มีครบทั้งสามพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ วันอาสาฬหบูชาได้รับการยกย่องให้เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ เนื่องจากเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อ 45 ปีก่อนพุทธศักราช ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 คือวันอาสาฬหะปุรณมีดิถี คือวันเพ็ญเดือน 8 นะครับ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี แคว้นกาสีนะครับ อันเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงปฐมพระเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โดยการแสดงธรรมครั้งนั้นเฮ็ดให้พราหมณ์โกณฑัญญะนะครับ ในปัญจวัคคีย์ประกอบด้วย โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามา และอัสสชิ เกิดความเลื่อมใสในพระธรรมของพระพุทธเจ้า จนได้ดวงตาเห็นธรรม หรือบรรลุเป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบัน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ จึงขออุปสมบทในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระอัญญาโกณฑัญญะจึงกลายเป็นพระพุทธสาวกของพระภิกษุองค์แรกนะครับ จึงเรียกมื้อนี้อีกอย่างหนึ่งว่าวันพระธรรม หรือว่าวันพระธรรมจักร อันเป็นวันที่ล้อแห่งพระธรรมของพระพุทธเจ้าได้หมุนไปเป็นครั้งแรก และเป็นวันที่พระสงฆ์ คือวันที่มีพระสงฆ์เกิดเป็นครั้งแรกนะครับ เดิมทีนะครับ ในสมัยตั้งแต่ก่อน ในการประกอบพิธีการบูชาในเดือน 8 หรือว่าวันอาสาฬหะในบูชาในประเทศพุทธเถรวาทนะครับ บ่เคยมีมาก่อน จนว่ามาถึงในปีพุทธศักราช 2501 การบูชาในเดือน 8 หรือว่าวันอาสาฬหะจึงเริ่มขึ้น มีในประเทศไทยตามที่คณะสังฆมนตรีนะครับ ได้กำหนดมื้อนี้เป็นวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนาของประเทศไทยเป็นอย่างทางการนะครับ เริ่มขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2501 โดยคณะสังฆมนตรีได้มีมติให้เพิ่มวันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในประเทศไทย และคำแนะนำของพระธรรมโกษาจารย์ โดยคณะสังฆมนตรีได้ออกเป็นประกาศสำนักสังฆนายกเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2501 กำหนดให้วันอาสาฬหะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งกำหนดพิธีอาสาฬหบูชาขึ้นอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ โดยมีพิธีปฏิบัติเทียบเท่ากับวันวิสาขบูชาอันเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชาพุทธศาสนิกชนชาวไทยนิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้า และตลอดวันจะมีการถวายผ้าไตรผ้าน้ำฝน หรือว่าเทียนเข้าพรรษานะครับ เพราะว่าหลังจากเมื่อขึ้น 15 ค่ำก็จะเป็นวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 จะเป็นวันเข้าพรรษาของพระภิกษุสงฆ์ โดยจังหวัดที่จัดงานใหญ่ๆ ก็คือจังหวัดอุบลนะครับ ที่เป็นการแห่เทียนเข้าพรรษาที่จัดแบบยิ่งใหญ่ในระดับประเทศ หลังจากนั้นนะครับ ความนิยมจึงได้แพร่หลายไปในจังหวัดต่างๆ ของทางภาคอีสาน ได้จัดทำพิธีนะครับแห่เทียนไปยังวัดต่างๆ เพื่อถวายเทียนเข้าพรรษาให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะครับ โดยปีนี้ตำบลสามสวนนะครับ ได้จัดนำโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสามสวน ได้จัดทำพิธีนะครับ ทอดถวายเทียน โดยจัดขึ้นในวันที่ 2 เดือนสิงหาคม 2566 นะครับ จะได้จัดเทียนเข้าพรรษานะครับ ไปทอดถวาย ณ วัดพระธาตุเจดีย์นะครับ หมู่ที่ 4 ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวผมจะนำถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันอาสาฬหบูชานะครับ ก็ถือเป็นวันสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากพระภิกษุสงฆ์จะได้จำพรรษาแล้ว พ่อออกแม่ออกเฮานะครับ หรือว่าพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ เพิ่นก็จะไปจำวัดนับถือศีลแปดตั้งแต่เช้าๆ นะครับ ถ้าตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยนะครับ ผมจำได้ตอนนั้นผมเคยบวชเป็นสามเณรนะครับ พ่อแม่ออกเพิ่นจะออกไปประมาณตี 3 ตี 4 ของเช้าวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะครับ เพิ่นก็จะไปนับถือศีลแปดอยู่เบิดมื้อ แล้วก็นอนจำวัดอยู่อีกคืนหนึ่งนะครับ โดยเมื่อถึงตอนเช้านะครับ เพิ่นจะลาศีลแปดโดยมีพระภิกษุสงฆ์นะครับ มาปล่อยพ่อแม่ออกนะครับ ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของวันอาสาฬหบูชาก็คือตอนแลงๆ หรือว่าตอนเย็นๆ นะครับ ก็จะมีพระภิกษุสงฆ์นะครับ พาพ่อแม่ออกเฮาหรือว่าพาพ่อแม่พี่น้องเฮานี่นะครับ ไปเวียนเทียนรอบโบสถ์ในเวลาช่วงเย็นนะครับ โดยการทำเวียนเทียนพุทธศาสนิกชนก็จะร่วมกันกล่าวคำสวดมนต์และคำบูชาในวันอาสาฬหบูชา ตามปกติตามวัดต่างๆ จะจัดให้มีการทำวัตรสวดมนต์เย็นก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการเวียนเทียน สำหรับประวัติและความเป็นมาของวันเข้าพรรษานะครับ พระภิกษุสงฆ์เถรวาทจะปวารณาว่าจะพำนักอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่กำหนดตามระยะเวลา 3 เดือน ตามที่พระวินัยได้บัญญัติไว้นะครับ โดยบ่ได้ไปพักแรมหรือว่าไปค้างคืนที่อื่น นอกจากพระภิกษุสงฆ์องค์นั้นนะครับ ได้อาพาธที่จะได้ไปรักษาตัวอยู่ตามโรงพยาบาลนะครับ จำพรรษา พรรษาแปลว่าฤดูฝน จำแปลว่าพำนัก การเข้าพรรษานี่ถือเป็นข้อปฏิบัติสำหรับพระภิกษุสงฆ์โดยตรง โดยพระสงฆ์จะบ่จำพรรษาบ่ได้นะครับ เนื่องจากรูปใดรูปหนึ่งบ่จำพรรษาถือว่าต้องอาบัติทุกกฏตามพระวินัย การเข้าพรรษาตามปกติจะเริ่มนับตั้งแต่วันแรม 1 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี หรือว่าเดือน 8 หลัง ถ้ามี 8 สองหนนะครับ และสิ้นสุดลงในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 หรือว่าวันออกพรรษา สาเหตุที่พระพุทธเจ้านะครับ ทรงอนุญาตการจำพรรษาอยู่ ณ ที่ใดที่หนึ่งตลอดฤดู 3 เดือนแก่พระภิกษุสงฆ์นะครับ มีเหตุผลเพื่อให้พระสงฆ์ได้หยุดพักการเผยแพร่พระพุทธศาสนาไปตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งจะเป็นไปด้วยความยากลำบากในช่วงฤดูฝน และเพื่อป้องกันบ่ให้นะครับ บ่ให้พระภิกษุสงฆ์ไปเหยียบย่ำพืชพันธุ์ธัญญาหารของชาวบ้านนะครับ ที่เพิ่นปลูกไว้ในแปลงในช่วงฤดูฝน และตลอดระยะเวลา 3 เดือนนั้นเป็นช่วงเวลาและโอกาสสำคัญนะครับ ในรอบปีที่พระสงฆ์จะได้อยู่จำพรรษารวมกันภายในอาวาสหรือว่าสถานที่ใดที่หนึ่ง เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์นะครับ ที่มีความรู้ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ หรือว่าสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์นะครับ ในวันเข้าพรรษานะครับ หรือว่าช่วงเข้าพรรษาตลอดทั้ง 3 เดือน พุทธศาสนิกชนชาวไทยนะครับ ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ได้บำเพ็ญกุศลด้วยการเข้าวัดทำบุญใส่บาตร หรือว่าได้ไปฟังธรรมเทศนา ซึ่งเป็นสิ่งที่พิเศษจากวันสำคัญอื่น คือการถวายหลอดไฟหรือว่าเทียนเข้าพรรษานะครับ หรือว่าเป็นการถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้สำหรับการอยู่จำวัดนะครับ โดยในอดีตชาวไทยนะครับ ที่เป็นพุทธศาสนิกชนเมื่ออายุครบ 20 ปีนะครับ จะนิยมถือบรรพชาอุปสมบท เป็นพระสงฆ์เพื่ออยู่จำพรรษาตลอดทั้งพรรษาตามทั้ง 3 เดือน โดยพุทธศาสนิกชนชาวไทยจะเรียกการบรรพชาอุปสมบท เพื่อจำพรรษาตลอดพรรษาว่าบวชเอาพรรษานะครับ นอกจากนี้นะครับ ในปีพุทธศักราช 2551 รัฐบาลได้ประกาศให้วันเข้าพรรษาเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาตินะครับ โดยในปีถัดมายังได้ประกาศให้วันเข้าพรรษาเป็นวันต้องห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วราชอาณาจักร ทั้งนี้เพื่อรณรงค์ให้ชาวไทยตั้งสัจจะอธิษฐานงดการดื่มสุราในวันเข้าพรรษา และในช่วง 3 เดือนนะครับ ระหว่างฤดูกาลเข้าพรรษา เพื่อส่งเสริมค่านิยมที่ดีให้แก่สังคมชาวไทยนะครับ สำหรับผมนะครับ ช่วงที่ยังทำงานอยู่ในโรงงานก็เคยคือกันนะครับ งดดื่มสุราหรือว่าของมึนเมาประมาณ 3 เดือน ก็ถือการเป็นการออมไปในตัวนะครับ นี่แหละครับ คือมูลเหตุและประวัติความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง พีแอนด์ที เกษตรพอเพียง เพื่อลูกหลานจะได้มีกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังนะครับ แล้วมาพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ